โอเคนะครับ ก็กลับมาในภาษา C นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันต่อเลยนะครับ จากการที่ผมเคยให้โจทย์ไปสำหรับม ห้าทับหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการกำหนดค่าแล้วก็ให้มันคำนวณเสร็จแล้วก็ค่าของตัวตัว C ออกมา ก็จะเห็นได้จากที่ผมลองนั่งเขียนดูนะครับเป็นเป็นโปรแกรมง่ายๆนะครับ เริ่มจาก int a int b แล้วก็ int c แล้วก็ให้ให้มัน output ออกมา เราจะแบ่งได้เลยนะครับว่าในในภาษา C เนี่ยมันก็คือการเริ่มจากการที่กำหนดค่านะครับกำหนดค่ารับตัวแปร อันนี้กำหนดค่าตัวแปร รับค่าของตัวแปร เอามาทำการ process หรือการคำนวณ แล้วก็ output ออกมานี่ครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะลองเขาเรียกว่าลองทดสอบโปรแกรมหรือลองรันโปรแกรมเนี่ยนะครับ เราใช้วิธีการคือหนึ่งคือเลือกไปที่ language C ก่อนเนาะเลือกเป็นเป็นภาษา C ก่อน เสร็จแล้วก็มากดรันนะครับ มันก็จะทำการรันแล้วก็จะเอาค่าที่มาจากตัว printf เนี่ยออกทางจอภาพ เห็นไหมครับมันบอกว่าค่าตัวเลขเท่ากับ C เท่ากับ สี่สิบ อันนี้คือในลักษณะของตัวแปรนะครับที่ที่เราเอามาทำการบวกลบคูณหารกันเนาะและสังเกตอีกอย่างนึงนะครับ ว่าจากโจทย์ที่ผมให้มาเนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเรากำหนดค่าให้กับตัวแปรนะครับนี้เรากำหนดค่าให้กับตัวแปรนะครับอขอย้อนไปดูในห้องเรียนนิดนึงนะว่าวันนี้ดูจากสถิติการส่งเนี่ยยังมีคนส่งน้อยนะนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ สิบหก คนบวกอีกหนึ่งเป็น สิบเจ็ด คนละ เพราะฉะนั้นก็ยังมีอีก แปด ท่านนะครับที่ยังไม่ได้ส่งนะ น้องต้องหาเวลามาส่งให้ผมนะครับ แปด คนนี้นะครับ อันนี้ขออย่าทวงทวงออกสื่อเล็กน้อยนะครับ เอาล่ะทีนี้เรามาเรียนอะไรกันต่อไป วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการรับค่าครับ การรับค่าตัวแปรนะครับ ถ้าปกติแล้วเนี่ยนะครับผมขออนุญาตขยายจอนะ เพราะว่าบางคนใช้จอเล็กๆในการเรียนนะครับอลองเรียกโปรแกรม Zoom อีกดูนะครับขยายจอหน่อยนะครับ มันจะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราตั้งตัวแปรเนี่ยนะครับ ถ้าเราอยากจะให้ผู้ใช้เป็นคนใส่ค่าของตัวแปรเนี่ยนะครับ เราก็แค่ตั้งตัวแปรมาเฉยๆ เช่น ผมอยากได้ตัวแปร A มาตัวหนึ่งที่จะรับค่าที่เป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ คือไม่มีทศนิยม ผมก็แค่อาจจะแค่อย่างเงี้ยครับ int a นะครับ แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายคอมมา นี่คือการตั้งค่าตัวแปรแล้วนะครับวันนี้ผมใช้ตัวแปรเดียวนะ ทีนี้ อ่าพอเราตั้งค่าตัวแปรเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการ รับค่าใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะรับค่าเนี่ย เราจะต้องบอกให้กับผู้ใช้ก่อนว่าสิ่งต่อไปเนี่ยเราต้องการอะไรจากผู้ใช้ เช่นเราอยากจะรู้ว่าผู้ใช้เนี่ย มีอายุเท่าไหร่ นะครับ มีอายุเท่าไหร่ เราควรจะ เราควรจะถามผู้ใช้ก่อนว่าคุณมีอายุเท่าไหร่ที่จอภาพ แล้วให้ผู้ใช้เนี่ยใส่ตัวเลขจำนวนลงไปใน แบบฟอร์มที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะถามเขาเนี่ยเราควรจะเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้ หรือภาษาอังกฤษก็ได้ แต่จริงๆแล้วภาษาตัวโปรแกรมภาษา ซี เนี่ยมันไม่เหมาะกับภาษาไทยเท่าไหร่นะแต่เราก็สามารถใช้ได้ ผมจะลองใช้ภาษาไทยดูนะครับ เริ่มจากการที่เราใช้คำสั่งออกออกทางภายนอกนะครับ ก็คือเราใช้คำว่า printf นะครับ printf แล้วตามด้วยวงเล็บเปิดวงเล็บปิดเครื่องหมายฟันหนู เห็นไหมครับ มันจะด้วยการที่ออนไลน์ จี ดี บี เนี่ยมันฉลาด มันก็เลยกดครั้งหนึ่งมันก็รู้เลยว่ามันจะต้องมีตัวปิด แล้วก็เขียนว่าคุณ มีอายุ เท่าไหร่ นะครับ และอย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่เราจบเนี่ย เราจะต้องมีเครื่องหมายเขาเรียกว่าเครื่องหมาย เซมิโคลอน อ่าเซมิโคลอนทุกครั้ง นะครับ ทีนี้พอเราถามเขาเสร็จปุ๊บเนี่ย แน่นอนครับ พอเราถูกถามเนี่ย เราจะต้องเอาตัวเลขป้อนเข้าไป นะครับ เช่น สิบแปด สิบเจ็ด สิบหกเนี่ยตามอายุของน้อง ให้ เราจะสั่งให้เจ้าตัวคอมพิวเตอร์เนี่ย เก็บค่าตัวเลขที่เขาพิมพ์มาเนี่ย ใส่ไว้ในตัวแปร A นะครับ เราจะพิมพ์อย่างนี้เลยนะครับ ก็คือเราจะใช้คำว่า scan f scan f นะครับ แล้วตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บนะครับ แล้วใช้ตัว ตัว and นะครับ at sign แล้วก็บอกไปเลยว่าเก็บค่าไว้ที่ตัว a นะครับ เราสามารถที่จะให้มันเก็บค่าตรงๆแบบนี้ได้เลย นะครับ ทีนี้ พอเราเก็บค่าเสร็จปุ๊บนะครับ เราอยากจะให้เขาเอาค่าที่เราเก็บเนี่ยเอาออกทางจอภาพ ผมขออนุญาตใช้คำสั่งเดิมนะครับ printf อ่าเราก็เขียนว่าตรงนี้เราก็เขียนว่าคุณมีอายุเท่ากับ เปอร์เซ็นต์ d นะครับ ก็คือเป็นค่าของตัวเลขแล้วเอา a มาใส่ ลืมนะครับ ตรงนี้ต้องมีเครื่องหมายคอมมาคั่นทุกครั้งนะครับ อันนี้เป็นการลักษณะของการเขียนโปรแกรมที่เป็นลักษณะของการที่เราต้องการจะให้ผู้ใช้เนี่ยได้ทำการป้อนค่าให้ให้กับตัวโปรแกรมนะครับ เริ่มจากการตั้งตัวตั้งตัวแปรนะครับ เสร็จแล้วถามผู้ใช้ว่าเราต้องการให้ผู้ใช้เขาใส่อะไรนะครับ แล้วเอาค่าตัวนี้นะครับ ใช้คำสั่ง scanf แล้วเอาค่าตัวนี้ไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มตัว backslash d เข้าไปอีกสักตัวหนึ่งนะครับ backslash n เข้าไปอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะให้มันอยู่คนละบรรทัดทีนี้เราลองมารันนะครับแป๊บนึงนะครับยากย่อจอนิดนึงแป๊บนึงนะโอ้ยอ่าขออนุญาตแก้ไขตรงนี้นิดนึงนะครับในการรับค่านะครับครับในการใช้คำสั่ง scanf เนี่ยมันจะต้องมีเปอร์เซ็นต์ d ตรงนี้อยู่ด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์ d ตรงนี้อยู่ด้วยนะครับ เพื่อบ่งบอกว่าเราต้องการจะให้รับค่าตัวนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เราลองมารันดู เกิด error ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนิดนึง ใช้ตัวนี้ครับขอโทษ มันก็จะถามว่าคุณมีอายุเท่าไหร่นะครับสมมติว่าเราใส่ยี่สิบนะครับ เราก็กด enter ปุ๊บมันก็จะบอกว่าคุณมีอายุยี่สิบปีเห็นไหมครับมันจะรับค่าเอาไปใส่ในตัวแปร A แล้วก็เอาค่าตัวแปร A เนี่ยออกมาให้เราดูอีกทีนะครับอันนี้จะเป็นในลักษณะของการใช้เจ้าตัวคำสั่งที่ชื่อว่า scanf ในการรับค่านะครับ scanf ในการรับค่านะครับ อันนี้เรารับค่าตัวแปรเดียวนะถ้าเรารับค่าสองตัวแปรก็เหมือนกันนะครับเราก็จะใช้ลักษณะของเหมือนกับไอ้ตัวนี้เลยคือการรับค่า A และรับค่า B นะครับ เดี๋ยววันนี้คงจะยังไม่มีการบ้านนะครับแต่ก็อยากจะให้พวกเราได้ลองไปฝึกพิมพ์เจ้าตัวโปรแกรมเนี้ยนะครับที่ผมให้มาเนี้ยนะครับเอาไปลองฝึกพิมพ์ดูนะครับว่าลองทำตามแล้วลองเข้าใจไหมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอตัวนี้นะครับที่ผมกำลังอัดเนี่ยเอามาลงไว้ในห้องเรียนด้วยนะครับเพื่อที่จะให้พวกเราได้กลับไปดูไปศึกษานะครับมันอาจจะมีการตะกุกตะกักนิดนึงในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าตัวอัญญประกาศนะครับเพราะว่าเวลาเราดูเนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนกันตัวอัญญประกาศเนาะระหว่างโปรแกรมโปรแกรมที่อยู่ในหนังสือกับโปรแกรมที่เราใช้กันตัวออนไลน์ จี ดี เนาะเลยก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะให้ผมจะก๊อปรูปตรงนี้นะครับเอาไปไว้ในห้องเรียนแล้วก็อยากจะให้พวกเราลองไปฝึกดูนะครับวันนี้เรายังไม่ต้องส่งนะยังไม่ต้องส่งงานนะครับโอเคนะครับ